เราไปอัปเดตในส่วนของประเด็นต่างประเทศนิดนึงนะครับช่วงท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นต่างประเทศเนี่ยดูจะเป็นไปในเชิงบวกนะครับเพราะว่าสงครามการค้าเนี่ยในส่วนของโดยเฉพาะ reciprocal tariff เนี่ยมีสัญญาณที่ผ่อนคลายลงอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าในช่วงต้นรายการเนี่ยที่พี่กล่าวไปก็คือว่าทางสหรัฐเนี่ยเดิมเนี่ยเขาตั้งภาษีของเราเนี่ยอยู่ที่
ครับ
36% ในตารางด้านขวาตารางด้านล่างนะครับเราจะพบว่าเนี่ยของไทยเราเนี่ยโดนอัตราภาษีที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาใจดีก่อนอ่ะโอเคเก็บแค่
ครับผม เออ
10% ก่อนกับทุกประเทศทีนี้
ครับ
10% เนี่ยกับทุกประเทศแล้วแต่ว่าส่วนต่างที่เหลืออีก 26% เนี่ยจะมาเก็บเมื่อไหร่นะครับก็ตามกำหนดการเดิมเนี่ยจะเก็บในวันที่ 8-9 กรกฎาคมนี้ครับซึ่งตามสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นประมาณสักช่วงเที่ยงคืนของวันที่
เออ
9 ซึ่งเวลาไทยเนี่ยน่าจะสักประมาณเที่ยงวันของวันที่ 9
ถูกครับแต่ว่าของอ่ะถ้าคุณส่งไปวันเนี้ยคุณว่าถึงอเมริกาทันไหมล่ะ
<laughs> นั่นเลยครับ
เนาะเพราะงั้นน่ะมันเริ่มแล้วนะคือผลน่ะมันเริ่มแล้วถ้าวันเนี้ยของคงไม่ส่งกันอ่ะ
โอเค ครับ
เพื่อรอดู
ขอรอดูก่อน
ว่า วันที่9จบเนี่ยอยู่ที่เลขไหน
ครับ
นะครับ
โอเคทีนี้เนี่ยจากก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยก็เริ่มไปพัฒนาการไปในทิศทางที่ผ่อนคลายขึ้นนะครับเพราะว่าทางตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางคุณทรัมป์เองก็ดีแล้วก็ทางรัฐมนตรีคลังนะครับคุณสกอตต์เบสเซนต์นะครับก็เริ่มมาส่งสัญญาณไปทิศทางที่ผ่อนคลายขึ้นนะครับ
ครับ อืม นี่ในรูป
ครับผมคุยกันอยู่เลยนะครับ
เนาะ ทรัมป์มารู้จักอยู่แล้ว
ครับ
นะคนขวาเนาะ
ครับ
คนซ้ายเนี่ยเบสเซน
ครับ
จำเขาไว้นะครับเพราะว่า
ครับผม
ข่าวออกมาบ่อยตอนหลังไม่ได้เขาไม่ฟังกันแค่ทำนะเขาฟังเบสเซนด้วย
ใช่ครับใช่ ครับโอเคครับก็ในส่วนของตัวทางคุณทรัมป์เองนะครับคุณทรัมป์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดกันตรงๆหรอกนะว่าเนี่ยแบบอาจจะเลื่อนให้แต่ว่าเขาก็ยังสงวนท่าทีอยู่แต่ว่าเราเริ่มจับสัญญาณอันนึงได้ก็คือว่าทางคุณทรัมป์เนี่ยออกมาพูดเป็นในลักษณะที่ว่าเนี่ย
อืม อืม
อเมริกามีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดใดๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนภาษีออกไปหรือการร่นเวลาเข้ามา
อืม อืม
ซึ่งไอ้คำว่าการเลื่อนภาษีออกไปเนี่ยแหละตลาดไปตีความในเชิงบวกครับผมซึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ทางคุณทรัมป์เนี่ยจะค่อนข้างสงวนท่าทีในเรื่องของการเลื่อน reciprocal tariff ส่วนที่เกินออกไปเนี่ยส่วนที่เกิน 10% เนี่ยดีเลย์ออกไปอีกปกติเขาจะระมัดระวังคำพูดนิดนึง
อืม ครับ
แต่ว่าคุณเบสเซนเนี่ยก็มีส่งสัญญาณเชิงบวกนะครับว่าเนี่ยจากปัจจุบันนี้เนี่ยทางข้อตกลงการค้าของประเทศต่างๆที่เจรจากับสหรัฐเนี่ยโอเคมันคงเจรจากันไม่ทันวันที่ 9 หรอกเพราะว่าเนี่ยมี200กว่าประเทศ
ครับ ครับ
ก็เจรจาแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยโอเคดังนั้นเนี่ยจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าทางสหรัฐเนี่ยจะได้ข้อสรุปในเบื้องต้นหรือว่า wrap up เนี่ยในวันที่ 1 กันยายน
อืม
ซึ่งก็เป็นสัญญาณเชิงบวกเช่นกันนะเพราะว่าเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะเลื่อนกำหนดการบังคับใช้ภาษี reciprocal ส่วนที่เกิน 10% ไปถึงช่วงนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับอันนั้นคือในส่วนของทางต่างประเทศนะครับในส่วนของในประเทศของเราเองเนี่ยเรื่อง trade war ก็มีความคืบหน้าเช่นกันนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยทางรัฐมนตรีคลังอันนี้ของไทยนะครับไม่ใช่ของอเมริการัฐมนตรีคลังครับคุณพิชัยนะครับ
ครับ คุณพิชัย ครับ
จะบินคืนนี้เลยบินด่วนไปที่สหรัฐนะครับไปเตรียมตัวเจรจากับตัวแทนจากฝั่งสหรัฐในวันที่
อืม
3 กรกฎาคมครับซึ่งประเด็นที่เราเตรียมนำจะไปหารือเนี่ยก็คือว่าไทยนั้นจะเพิ่มการนำเข้าสินค้าเกษตรเพิ่มการนำเข้าพลังงานโดยเฉพาะก๊าซ
ครับ
LNG ที่ปตท.เนี่ยเป็นสัญญา
เซ็น阿拉สก้าไป
กับทาง 阿拉สกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงการเปิดตลาดบางสินค้าให้สหรัฐนะครับแล้วก็รวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมายหรือว่ากฎว่าด้วย
ครับ
การระบุถิ่นกำเนิดสินค้าที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมมากขึ้นครับผมอันนี้เป็นข้อเสนอของเราครับ
เออ ใช่เพราะอะไรเพราะว่าย้อนกลับไปก่อนคือไอ้ tariff war เนี่ย
ครับผม
มันเกิดเพราะว่าเขาจะสกัดจีน
ใช่ครับ
และจีนล้วนๆแต่ว่า
ครับ
เมื่อทรัมป์ปี 18 เนาะตอนนั้นคือ Trade War 1.0 นะครับก็ได้พยายามขึ้นภาษีคนอื่นไม่โดนละโดนจีน
ครับผม
แล้วจีนทำไงครับจีนก็ส่งไป re-export
อืม อืม
ประเทศอื่นเนาะซึ่งอ่ะอันนี้ก็ต้องมาขีดเส้นกันว่ามันเป็นยังไงเพราะไทยเองนี่เอายอมรับกันตามตรงนะก็มีส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะที่โยกมา re-export ที่นี่นะที่เยอะๆนะเยอะๆเลยมีเม็กซิโกแคนาดาเหมือนกันนะซึ่ง
อืมครับเพราะว่าอันนั้นเป็นประเทศที่ใกล้สหรัฐเป็นหลักหน่อย
ใกล้สหรัฐนะแล้วก็คือมีทรัพยากรพร้อมให้ลงทุนอ่ะซึ่งก็จะเห็นว่าเม็กซิโกแคนาดาก็เป็นกลุ่มประเทศที่โดนประเมินภาษีแยกออกไปเลยแล้วก็ดูจะแรงเหมือนกัน
ครับ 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 ใช่ครับใช่
นะครับ
ครับจริงๆเรื่องของแคนาดาเนี่ยช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของบรรยากาศการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับแคนาดาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับเพราะว่าทางแคนาดาเนี่ยมีการตั้งภาษีธุรกิจในเชิงของ
ครับ อืม
IT Service ของสหรัฐอยู่บางกลุ่มเหมือนกันซึ่งตรงนี้เนี่ยทางคุณทรัมป์เนี่ยเขาก็ไม่พอใจดังนั้นเนี่ยเรื่องของการเจรจาเรื่อง
อ๋อเหรอ
tariff กับทางแคนาดาเนี่ยอาจจะถูก delay ไปก่อนแต่ว่าในส่วนของแคนาดาเม็กซิโกเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้มองในลักษณะที่เอาไปเทียบกับประเทศอื่นๆ เช่นยุโรปเอเชียไทยญี่ปุ่นบ้างเพราะว่าสองประเทศนี้เนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับทางสหรัฐอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะได้ข้อกำหนดอะไรที่เป็น
อืมไม่เหมือน อืม
priority สำคัญก็ได้แต่ว่าในช่วงระยะสั้นในการเจรจาเนี่ยก็ต้องแบบดึงเชิงกันไว้ก่อนเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ครับ ใช่ เนาะอาณาเขตเขาติดกันนะ
ใช่ครับดังนั้นก็เป็นแบบบ้านพี่เมืองบ้านใกล้เรือนเคียงกันบ้านพี่เมืองน้องกันลักษณะนี้ครับ
โอ้โหหัวข้อ KTX AHEAD มาอย่างนี้
ครับ โอเคครับก็ตลาดอาจจะผันผวนมากขึ้นนะครับเพราะว่าในส่วนของประเด็นทางต่างประเทศเองเนี่ยโอเคตีความไปทิศทางที่เป็นเชิงบวกได้แต่ว่าในส่วนของประเด็นในประเทศเนี่ยยังมีประเด็นที่น่ากังวลอยู่นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่เราจะนำมาพูดก่อนในช่วงนี้เนี่ยคือว่ามันยังมีร่างกฎหมายสำคัญอยู่ร่างกฎหมายหนึ่งนะครับที่เชื่อว่าอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการของการเจรจาการค้าได้อย่างมีนัยยะนะครับก็คือร่างกฎหมายชื่อ
อือหือ
One Big Beautiful Bill Act นั่นเองครับ
อือหือคือ ใหญ่และงดงามมาก
ใช่เลยครับโอเค
โอ้โห
ครับก็เดาว่าคุณทรัมป์น่าจะเป็นคนตั้งชื่อนะครับโอเค
โอ้โห
ร่างกฎหมายนะครับอันนี้ชื่อยาวนิดนึงครับผมเรียกย่อๆว่า OBBA นะครับ
OBBA
OBBA โอเคครับร่างกฎหมาย One Big นะครับล่าสุดเนี่ยกฎหมายตรงนี้เนี่ยคืออะไรก่อนขอ recap สั้นๆก็คือว่ากฎหมายตรงนี้เนี่ยจะเป็นการต่ออายุการตัดลดภาษี corporate tax หรือว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลในสหรัฐนะครับอันนี้ไม่ใช่
ครับ
tariff นะครับ
ครับครับ
ต่ออายุการลดตรงนี้ออกไปเป็นการถาวรเลย เพราะว่า
corporate tax นะอ่า
ใช่ครับ ครับผมเพราะถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย ทาง corporate tax ของสหรัฐเนี่ยที่คุณทรัมป์เคยตัดลดไปตั้งแต่สมัยทรัมป์ 1.0 เนี่ยจะกลับมา
ใช่
ครบกำหนดในช่วงปลายปี
คือนโยบายเขาตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเรื่องนี้ที่จะคัดภาษีแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
เข้าใจว่าคัดได้ช่วงปีที่3ของสมัยนะก็คือเขาจริงๆเป็นนโยบายตั้งแต่เลือกตั้งเลยนะ
ครับ ถูกต้องเลยครับ
แล้วก็คัดได้สิ่งที่เกิดก็คือ EPS อะของ S&P 500อะ โทษครับ
ครับ
EPS S&P 500อะขยายตัว
เพราะว่าไม่ต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาลมากขึ้นแล้ว
ภาษีก็ลดลงซึ่งลดลง
ครับ
ผมจำเรทเป๊ะไม่ได้อะแต่ลดเยอะพอสมควร
เข้าใจว่าลดจากประมาณอยู่สัก 20 20 25 มา19ประมาณนั้นครับ
25 มา 19 ไหม ไม่25ก็23ลงมา 19ซึ่ง
ครับลักษณะนั้น
มันจะครบกำหนด
ครับ
พอจะครบกำหนดเนี่ย ก็
อยากมาต่อ
ถ้าเพราะว่าถ้าเกิดถ้าไม่ต่อ
ไม่ต่อภาษีก็จะกลับมา
กลับมาแล้วอะไรหายไป
ครับผม
EPS
ES ถูกต้องครับผม
หายไปนะอยู่ดีๆโกรธอยู่ดีๆ
หยุดโตเฉยเลย
จะหยุดโตนะเพราะงั้นเลื่อนเอาแต่เลื่อนแล้วมัน
ครับผม
คือมันไม่จบแค่นั้นไง
ครับโอเคด้วยความที่ว่ากฎหมายนะครับ One Big เนี่ยเป็นกฎหมายเรือธงหรือว่าเป็น flagship bill ของทางคุณทรัมป์นะคุณทรัมป์เนี่ยก็เลยตั้งเป้าว่าตนนั้นอยากจะลงนาม บังคับใช้เป็นกฎหมายในวันที่ 4 กรกฎาคมหรือว่าภาษาอังกฤษคือ 4 July ครับผมวันนี้สำคัญยังไงครับวันนี้คือวันชาติสหรัฐนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าอิงตามกรอบเวลาของทางร่างกฎหมาย One Big แล้วเนี่ยเราจะพบว่าเนี่ยร่างกฎหมาย One Big เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสวครับผมซึ่งเข้าใจล่าสุดว่าปัจจุบันเนี่ยผ่านสวเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสวเนี่ยมีการแก้ไขนะครับดังนั้นต้องส่งกลับไปให้ทางสสปรับปรุงอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยส่งต่อให้ทางคุณทรัมป์ลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปครับผมซึ่งจากขั้นตอนตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องในประเทศดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่ทางคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะให้น้ำหนักกับร่างกฎหมายฉบับนี้ก่อนอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดสมมติร่างกฎหมายนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยโอเคหลังจากนั้นเขาก็จะ
ครับ
switch priority มาในส่วนของนโยบายต่างประเทศซึ่งก็คือการเจรจา tariff กับประเทศคู่ค้าแต่ละประเทศรวมถึงไทยด้วยต่อไปนั่นเองครับ
คุณดูเขาคิดสิเขาคิดแบบละเอียดอะ
ครับ
เนาะทำไมอะ One Big Beautiful Bill Act
ครับ
ในวัน 4th of July
ครับ
นะคือนะเขาคิดรายละเอียดว่าอันนี้มันจะมี consequence
ครับ
นะเพราะว่าฐานะคลังก็จริงๆเราพูดบ่อย
ใช่ครับผม
นะครับ
ครับซึ่ง consequence ก็คือว่าจากการที่ต่ออายุการตัดลด corporate tax เป็นการถาวรเลยเนี่ยผลกระทบที่ตามมาแน่นอนครับรายได้ทางการคลังหายเศรษฐกิจโตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์กันไว้ได้ตลาดรับรู้อยู่พอสมควรแต่ว่าสิ่งที่ตลาดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนิดนึงก็คือในส่วนของหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นนะครับซึ่งภาวะหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นตรงนี้เนี่ยจะกดดันภาวะการคลังของสหรัฐดังนั้นเนี่ยจะส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์ index นั้นแกว่งอยู่ในทิศทางที่อ่อนค่าลงนั่นเองครับ
ครับ เนาะเพราะคือพูดมาบ่อยแล้วนะเดี๋ยวก็จะพูดอีก
ครับผม
นะวันนี้ประมาณนี้
ครับโอ
นะครับ
ครับมาครับมาดูในส่วนของประเด็นในประเทศกันบ้างนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรามีประเด็นเรื่องของความคืบหน้าในส่วนของไทยนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องของการสรรหาผู้ว่าธปท.คนใหม่นั่นเองครับหรือว่าผู้ว่าแบงก์ชาติของเราครับผมซึ่งตาม
สำคัญ นะครับ
process นะครับทางผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบันของเราเนี่ยครับคุณเศรษฐพุทธนะครับจะครบกำหนดวาระเนี่ยในวันที่30กันยายนปีนี้ดังนั้นเนี่ยกระบวนการสรรหาก็ต้องเริ่มขึ้นก่อนนะครับซึ่งจากกระบวนการล่าสุดนะครับทางคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยได้มีการส่งรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ทางรัฐมนตรีคลังเรียบร้อยแล้วครับซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยรัฐมนตรีคลังนั้นจะพิจารณาคัดเหลือเพียงจาก2นะครับคัดเหลือ1รายชื่อแล้วส่งให้ครม.อนุมัติต่อไปครับ
เรื่องนี้น่าสนใจนะเรื่องนี้สำคัญนะครับไปหน้าถัดไปเลยได้
ครับ ได้ครับได้ครับ
เหลือ2ท่านนะตอนนี้คือท่านซ้ายนะครับดร.ลุง
ครับ ครับผม
นะครับมาริกามานะครับก็
ครับ
ท่านจริงๆอยู่ใน
แบงก์ชาติใช่ครับ
บอร์ด อยู่ในผู้บริหารแบงก์ชาติอยู่แล้วนะครับส่วนอีกท่านนะครับ
ครับ
คุณวิทัยรัตนากรนี่นะครับท่านเป็นผอ.ธนาคารออมสิน
ครับ ครับผม
อยู่ไม่ได้อยู่ในแบงก์ชาตินะแต่ว่า
ครับแต่ว่าเป็นแบงก์รัฐนั่นเองหรือว่า ธนาคารที่เป็นการกำกับดูแลของหน่วยงานภาครัฐครับผม
ก็ถือออมสินก็คือคลัง
ครับ
นะเพราะงั้นเนี่ยคือ ถามเรานะถ้าเป็นดร.ลุงนะเส้นทางก็จะคล้ายๆเดิม
ครับ ครับ
นะเพราะว่าก็ส่งผ่าน smooth เลยกับคุณเศรษฐพุทธ
ครับ
นะครับแต่ว่าพอ ถ้าคุณดู keyword หลายๆอย่างนะ
ครับ
รัฐมนตรีคลังเลือก
ใช่ครับเดี๋ยวย้อนตารางให้ครับผม
แล้วรัฐมนตรี แล้วเราบอกว่า
อืม
แล้วเราก็ตามข่าวเนาะอันนี้ไม่ใช่เราพูดเนาะ
ครับผม
คลังกับแบงก์ชาติเนี่ย ก่อนหน้านี้รัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยเขายังไงกันเขา
อืมครับผม
harmony ไหมเขาแบบไปด้วยกันไหม
เขาอาจจะมี priority ในส่วนของการดำเนินนโยบายที่ต่างกันทางแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะเน้น
ที่ต่างกัน
priority ทางด้าน stability เป็นหลักรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจแต่ว่าทางรัฐมนตรีคลังหรือว่าทางคลังหรือว่า
ครับ ทาง
ทางรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะเน้นนโยบายทางเรื่องการเติบโตเศรษฐกิจหรือเชิง growth เป็นหลักครับผมใช่ครับ
กระตุ้นหน่อยนะซึ่ง คุณวิทัย
ครับ
อยู่ออมสินออมสินเนี่ยคลังถือ
อืมครับ
งาน
ใช่ครับ
ทั้งหลายที่เขาทำ ทางรัฐมนตรีคลังก็จะเห็น
ครับ
นะครับแล้วก็ มีสัมภาษณ์ด้วยของคุณวิทัยนะครับเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยไทยเนี่ยลดได้อีก
อืมครับผม
นะครับแล้วก็การส่งผ่านไปยังแบงก์ยังเบาไปหน่อย
ครับ
นะเพราะว่าก่อนหน้านี้พอกนง.คัดดอกเบี้ยเนี่ยตัว ดอกเบี้ยเงินกู้ลงช้ากว่า
ครับ
นะครับเพราะงั้น keyword มาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้ว scenario มันจะเป็นไงมา
ครับ โอเคก็โดยสรุปนะครับในส่วนของมุมมองของเรานะครับเราเชื่อว่ามุมมองทั้งสองท่านเนี่ยถ้าเกิดดูประวัติดีๆเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยมี background ที่ค่อนข้างต่างกันนะครับทางดร.รุ่งแน่นอนว่าพี่บิ๊กเกริ่นไปแล้วก็คือว่าเขามาจากทางสายแบงก์ชาติเป็นหลักเลยดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่า ทิศทางการดำเนินนโยบายของเขาเนี่ยน่าจะไม่แตกต่างจากผู้หาคนก่อนหน้าก็คือคนปัจจุบันมากนักนั่นเองนะครับในขณะที่ทางคุณวิทัยเองเนี่ยแน่นอนว่า
ครับ ครับ
background ของเขาเนี่ยมาจากทางฝั่งคลังเป็นหลักรวมถึงฝั่งที่เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นหลักนะครับซึ่งรัฐวิสาหกิจเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐบาลในการผลักดันนโยบายต่างๆของรัฐอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ย แน่นอนครับเวลาถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเวลากนง.ลดดอกเบี้ยทีไรเนี่ยแบงก์แรกๆที่มักจะลดมักจะเป็นแบงก์รัฐ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นแบงก์ออมสินนั่นเองครับผมซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็เลยประเมินว่าเนี่ยในส่วนของความแตกต่างทางด้านนโยบายของทั้งสองท่านเนี่ยจะกระทบต่อทิศทางอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนะครับก็คือว่าทางดร.รุ่งเนี่ยเราเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปหรือมีความ conservative มากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าทางดร.รุ่งเนี่ยเราเชื่อว่าเขาให้น้ำหนักกับในส่วนของทาง stability ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าเป็นคุณวิทัยนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยทางคุณวิทัยเองเนี่ยถ้าเขาได้เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อได้บ้างครับผมเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ
เสริมเรื่องโครงสร้างกนง.นิดหนึ่งครับกนง.
ครับ
เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเรามีทั้งหมด7ท่านนะครับแต่ว่าถ้าดูโครงสร้างจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่ามีอยู่แค่ 2-3 ท่านที่มาจากทางฝั่งแบงก์ชาติตรงๆในขณะที่ที่เหลือนะครับจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะมีจากทางฝั่งเอกชนเข้ามาด้วยแล้วก็มีจากทางฝั่งรัฐบาลเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับผมดังนั้นเนี่ยทิศทางในส่วนของตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าเนี่ยความเห็นของกนง.เนี่ยเราเชื่อมั่นได้เลยว่าเนี่ยการตัดสินใจลดดอกเบี้ยของกนง.เนี่ยมีการฟังความที่หลายมิติแน่นอนครับ
จากแบงก์ชาติภายใน ใช่ ครับ ครับผม ครับผม ซึ่งรอบล่าสุดนะคงดอกเบี้ยแต่ว่า1
ครับ
ต่อ 6นะ
ครับ
1อาจจะเป็นลดสมมุติบอกมีมาอีก1ท่านสมมุติเป็นท่านวิทัย
ครับ ครับ
นะครับ มันจะเป็น2 ต่อ 5 แล้ว
probability ก็จะมากขึ้น
แล้วก็อาจจะ
ครับผม
convince คนอื่นได้นะครับเพราะงั้น
ใช่ครับ
สำคัญเรื่องนี้สำคัญแล้วกันนะแล้วถ้าเป็นคุณวิทัยเราคิดว่าตลาดช่วงสั้นตอบรับบวก
ครับ โอเคครับ ครับ
นะครับ
ในส่วนของตัวการตอบรับนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยไม่ว่าทางผู้ว่าธปท.คนใหม่จะเป็นท่านไหนนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยตลาดเนี่ยน่าจะตอบสนองเชิงบวกในทิศทางที่ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าตัว character ของหุ้นหรือว่าตัว character ของนักลงทุนเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน
ครับ
เรามาที่ดร.รุ่งกันก่อนแล้วกันนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยด้วยความที่ว่าดร.รุ่งเนี่ยเราเชื่อว่าเขาน่าจะเน้นทางด้าน stability เป็นหลักดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบ
เสถียรภาพ
ใช่ครับคนที่ชอบเรื่องเสถียรภาพเนี่ยแน่นอนเป็นนักลงทุนรายใหญ่เป็นนักลงทุนต่างชาติดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเนี่ยหุ้นที่นักลงทุนที่จะ react ต่อดร.รุ่งเนี่ยก็คือจะเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับก็คือในส่วนของ fund flow ที่ไหลเข้ามานั่นเองนะครับรวมถึงค่าเงินบาทเนี่ยเชื่อว่าจะแกว่งในทิศทางที่แข็งค่าด้วยเช่นเดียวกันครับดังนั้นเนี่ยหุ้น
Big Cap ครับผม
Big Cap เนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับหากดร.รุ่งเข้ามาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนถัดไปครับ
แล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทแข็งค่า
ครับใช่
นะรายชื่อนี่อยู่ในจอนะครับแคปกันได้เลยนะฝั่งคุณวิทัยบ้าง
ครับ ครับผมถ้าเป็นฝั่งคุณวิทัยนะครับเราเชื่อว่าเนี่ยเขาจะเน้นทำดำเนินนโยบายไปในทิศทางที่เน้นเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเลยบอกว่าเนี่ยโอเคแต่เนื่องจากว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยเข้ามาบ้างครับดังนั้นเราเลยเชื่อว่าเนี่ยหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเติบโตของเศรษฐกิจรวมถึงหุ้นที่ได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงนะครับเช่นในกลุ่มไฟแนนซ์แล้วก็กลุ่มค้าปลีกครับผมรวมถึงนักลงทุนที่เชื่อว่าตอบสนองเชิงบวกนะก็จะเป็นนักลงทุนรายย่อยที่เน้น trading เก็งกำไรในช่วงสั้นเป็นหลักครับ
ครับผมเนาะก็ ในชั่วโมงแห่งวิกฤตนะคือเราหา สารหาตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับก็เนี่ยแหละมีการขยับบ้างปรับเปลี่ยนผู้ว่าแบงก์ชาติบ้างเนาะ
ครับ
อาจจะเป็น trigger point ที่ดีของตลาดได้นะครับ
ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับประเด็นสุดท้ายที่เราจะมา เล่ากันในวันนี้นะครับก็คือหนีให้พ้นเรื่องประเด็นการเมืองไทยครับผมเพราะว่าช่วงต้นรายการที่เรากล่าวไปเลยคือประเด็นจากต่างประเทศส่วนใหญ่มักจะถูกตีความในเชิงบวกนะครับแต่ว่าประเด็นในประเทศเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยังเป็น slightly negative อยู่นะครับ slightly negative จากไหนนะครับก็คือในส่วนของการเมืองที่อาจจะยัง
ครับผม
overhang ตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับก็คือว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยการชุมนุมเนี่ยผ่านพ้นไปแล้ว
อืม
โอเคแต่ว่า ในช่วงวันจันทร์เนี่ยขออภัยครับวันอังคารนี้วันที่1กรกฎาคมนะครับเราจะต้องติดตามการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าศาลจะพิจารณารับคำร้องหรือไม่รับคำร้องกรณีคลิปเสียงของนายกครับผมซึ่งในตารางด้านบนนะครับเราประเมินออกมาได้2กรณีนะครับก็คือ1รับ2ไม่รับอันนี้ก็ตรงไปตรงมา
อืม ครับ
ถ้าเกิดสมมติศาลไม่รับเนี่ยโอเคเราก็เชื่อว่านายกปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยความกังวลต่อตลาดหุ้นเนี่ยก็จะเบาลงครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติศาลรับคำร้องไว้พิจารณาก็ขึ้นกับว่าศาลเนี่ยจะมีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดถ้ารับคำร้องแต่ไม่สั่งหยุดดังนั้นนายกก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อได้แต่ถ้าเกิดสมมติศาลรับคำร้องเพราะมีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราเชื่อว่าระยะสั้นอาจจะเกิดความกังวลมาบ้างแต่ว่าในระยะกลางระยะยาวเนี่ยเสถียรภาพรัฐบาลโดยภาพรวมแล้วเนี่ยไม่ต่างจากเดิมมากเพราะว่าทางรองนายกนั้นก็สามารถรักษาราชการแทนนายกได้นั่นเองครับ
นะครับผมแต่ว่าอ่ะ คือเมื่อเสาร์อาทิตย์เนาะมีชุมนุมอ่ะก็ประเด็นเกิดขึ้นล้านพันล้านร้อยสิ่งนะก็
ครับ ครับ <laughs> ครับ
เออ คือ มันก็ บางอย่างมันก็ไม่ดีนะอย่างเช่นบอก
ครับ
พูดรัฐประหารอะไรพวกนี้เนาะคือมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นกันนะเราอยู่บนเส้นทางที่ปกติก่อนแสดงความเห็นนะ
ครับ ครับผม ครับ
ในการชุมนุมอย่างสงบนะก่อน
ครับผม
นะครับเราค่อยดูท่าทีไปนะเพราะว่าเราก็มีหลายบทเรียนให้เรียนรู้กันมานะในช่วง
ครับ
เนี่ยแหละอายุไขเราเนี่ยเห็นมาเยอะนะครับก็ช่วงนี้ยังไงก็ทำอะไรใจเย็นๆนะ
ครับผม
สื่อทั้งหลายเนี่ยมันก็ ยิ่งคนยิ่งพูดมันยิ่งเขียนมันก็ยิ่งไปไกลนะคนก็ยิ่งชอบengagement
ครับ
ก็ยิ่งดีบางคนก็ไปเสาะแสวงหาสิ่งนั้นนะแต่ว่าเอาจริงๆนะคือ
ครับ
ตอนนี้ทุกคนต้องร่วมมือกันนะให้ผ่านวิกฤตไปนะอย่า
ครับ ครับ
นึกถึงแต่ตัวเองกันนะ
ครับ
ออกนอกเรื่องไปไกล
โอเค ครับจริงๆก็พูดถึงในเรื่องของทางพื้นฐานเศรษฐกิจไทยนิดนึงนะครับคือว่าต่อให้ทางนายกเนี่ยถูกมีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าผลกระทบต่อพื้นฐานทางเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะจำกัดนะครับเพราะว่าตลาดที่สิ่งที่ตลาดกังวลที่สุดเนี่ยก็คือในส่วนของร่างงบประมาณปี
อืม อืม
69 นะครับโดยจากภาพรวมแล้วเนี่ยร่างงบประมาณปี
ครับ
69 เนี่ยเราเชื่อว่าไม่กระทบนะครับเพราะว่าทางครม.นั้นได้ส่งเรื่องให้สภาเรียบร้อยแล้วแล้วก็สภาอยู่ระหว่างพิจารณาวาระ2ที่3ครับผมดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะยังแข็งแกร่งอยู่ดังนั้นตลาดหุ้นระยะสั้นค่าเงินบาทเองระยะสั้นย่อมผันผวนเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
อ่า ใช่ ถูก อันนี้คือพื้นฐานเนาะ
ครับ
ส่วนคุณตามข่าวอ่ะคือ sentiment ทั้งนั้นหุ้นอาจจะขายหรืออะไรนะแต่ว่า
ครับใช่
sentiment อ่ะมันก็ มันมักจะเป็น จังหวะซื้ออ่ะ
ครับ
คือไม่ได้อยากพูดอย่างนี้เลยเพราะตลาดมันมีความไม่แน่นอนปัจจัยอื่นเยอะแต่ว่าถ้าไอ้เรื่องที่เกี่ยวกับเนี่ยเสถียรภาพรัฐบาลอะไรเงี้ยเราผ่านกันมาเยอะ
ใช่ครับใช่ ครับ
แล้วมันก็ มันก็ยังไงดี คือสุดท้ายแล้วมันกลับ
ครับ
สุดท้ายแล้วตลาดมันก็กลับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีรัฐบาลอีกเลย
ครับ
คือตลาดวันนี้มัน price in ว่าเราไม่มีเสถียรภาพตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับผม
เนาะเราทำให้เรามันไม่น่าลงทุนระยะยาวอยู่แล้วนะที่ดัชนีนะตรงเนี้ย
ครับ
นะครับ
โอเคครับดังนั้นเนี่ยทางออกตรงนี้นะครับก็คือว่าดังนั้นเนี่ยเราแนะนำกลยุทธ์การลงทุนนะครับหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับตัวแรกที่เราแนะนำก็คือตัว KBank นะครับเพราะว่าเป็นหุ้น Market Cap ใหญ่สภาพคล่องสูงนะครับยิวสูงด้วยดังนั้นเราก็เชื่อว่าจะต้านทานความผันผวนของตลาดได้ตัวที่2นะครับคือตัว
ครับ
BCPG นะครับก็เป็นหุ้น Defensive ครับผมเป็นโรงไฟฟ้ารวมถึงได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่แข็งค่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคือตัว Synnex นะครับเป็นหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเช่นกันเพราะว่าได้ sentiment บวกจากการเปิดตัวเครื่องเล่นเกมรุ่นใหม่ของ Nintendo นะครับก็คือ Nintendo Switch นะครับแล้วก็
ครับ
Synnex เนี่ยแน่นอนว่าเขาเป็น distributor เขานำเข้าสินค้ามาขายนะครับเงินบาทที่แกว่งทิศทางที่แข็งค่ามากกว่าอ่อนค่าเนี่ยก็ส่งผลประโยชน์ ต่อตัว Synnex ด้วยเช่นเดียวกันครับผมก็ฝากไว้3ตัวนี้นะครับในสัปดาห์นี้ครับผม
จริงครับ